ท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อัญชลี เสร็จแล้วถอยกลับเข้านั่งประจำที่ครับเดี๋ยวรับทั้งหมดเลยครับทีเดียว รับทั้งหมดเลยครับ ถอยกลับเข้าไปนั่งประจำข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประพฤติผิดพลาดล่วงเกิน ที่ระลึกไม่ได้ก็ดี นับตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ และเพื่อประโยชน์ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในปัจจุบันชาตินี้เทอญ
ปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา ศีลปารมีสัมปันโน ศีลอุปปารมีสัมปันโน ศีลปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตา
ทุกคนนะครับที่จะเดินร่วมขบวนนะครับ
ฮะ อ๋อเปลี่ยนพันยังไงเยอะ เยอะเยอะเยอะ
ปันโน อิติปิโสภะคะวา เนคขมะปารมีสัมปันโน เนคขมะอุปปารมีสัมปันโน เนคขมะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา อัญ ญาปารมีสัมปันโน ปัญญาอุปปารมีสัมปันโน ปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา
คนที่จนยากแสนลำบากอัตคัดและขัดสน อย่าฉันทิ้ง
วิริยะปารมีสัมปันโน วิริยะอุปปารมี
เรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย หนักหนา สงสารมารดา คนยากคนจน ในโลกนี้ ยังมีคนที่จนยากแสนลำบากอัตคัดและขัดสน อย่าฉันทิ้งฉันขว้างตามใจตน สงสารคนจนที่ไม่มีกิน สาธุ
ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา สัจจะปารมีสัมปันโน สัจจะอุปปารมีสัมปันโน สัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา อธิฐานะปารมีสัมปันโน อธิฐานะอุปปารมีสัมปันโน อธิฐานะปรมัตถปารมีสัมปันโน